สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาหาเงินใช้นะครับ จากการเล่นบาคาร่าครับ วันนี้ผมอยู่ในห้องเกม sexy บาคาร่าครับ อยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรนะครับ ช่วงสถานการณ์เคอร์ฟิวด้วย ผมไปก่อน 500 ครับที่ player ครับ หาเงินใช้ครับ อยู่บ้านว่างๆเหงาๆฮะหาอะไรทำที่มันตื่นเต้นกันดีกว่าฮะ หาเงินใช้ครับ โอเคครับลุ้นไพ่ครับ ยังไงครับ เปิดมาดีๆหน่อยครับ 9โอ้โห ยังตามมาเสมอได้อีกครับ อุตส่าห์จะดีใจแล้วครับ เสียดายจริงๆ เห็นคนแจกแล้วใจตุ้มๆต่อมๆโอเคครับ หมายนี้ผมไปที่ Banker แล้วกันครับ 500 เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นที่ 500 กันครับ น้องเขาน่ารักเหลือเกิน โอเคครับ ลุ้นฮะ สวยๆกับพี่หน่อย สวยๆเหมือนหน้าตาหน่อย ยังไง ยังไงฮะ ยังไงฮะ โอ้โห ไม้นี้ พลาดไปครับ ไม้นี้ผมพลาดไปครับ ใจร้ายจริงๆเลย อย่าใจร้ายกับพี่ได้ไหม โอเค เดี๋ยวเสียสมาธิฮะ เราลุ้นกัน ลุ้นที่ไพ่กันดีกว่า ผมไปที่ Banker ครับ ไม้นี้ครับ ขอใส่ไปที่ 1,000 เลยครับ ต้องเอาคืนฮะ มีเหวี่ยงผมเล็กน้อยถึงปานกลาง ต้องเอาคืนครับ ไม้นี้ครับ ดูซิว่าผมจะกินได้ไหม เปิดมาของเราหน้า 9 แล้วยังไงต่อฮะ ลดแต้มไป ยังไงฮะ เสมอกันครับ ไม้นี้เสมออีกแล้ว โอ้โห ผมยังกินไม่ลงนะครับ โต๊ะนี้ ห้องนี้ ดวงแข็งจริงๆเลย ดวงแข็งมาก เอาไม้ต่อไปฮะ ผมใส่ไปที่ Banker เหมือนเดิมครับ ไปที่ 1,000 ฮะ ย้ำไปที่ Banker นี่แหละครับ ผมว่ามันต้องมานะ วันนี้ผมไม่ได้ใช้สูตรนะครับ ผมไม่ได้ใช้สูตร แต่ว่าปกติผมจะมีสูตรนะครับ วันนี้ผมมาเล่นแบบไม่ใช้สูตร มาดูกัน มาสวยๆหน่อย หน้า 9 มายังไง โอเค เยี่ยม very good นะครับ เท่ากับบวกมานิดหน่อยครับ ที่แรกเสียไป 500 ไม้นี้บวกมา เท่ากับบวกมานิดหน่อยครับ โอเคครับ ไม้ต่อไปผมใส่ไปที่ player นะครับ 2,000 ครับ ใส่ไปที่ player เลย 2,000 ถ้าใครอยากได้สูตรนะครับ อยากให้ผมนำเล่นนะครับ หรือว่า อยากมาเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะครับ ก็แอดไลน์มาครับ มาคุยกันได้นะครับ สบายๆครับ คุยกันแบบมิตรภาพครับ ไม่มีลับลมคมในฮะ ลุ้นไพ่ครับ ผมมา 8 แต้มครับ เยี่ยมมาก เย่เย่ โอเค เท่ากับผมบวก 2,000 กว่าแล้วครับ กินไม่ลงได้ยังไง กินมาขนาดนี้แล้วต้องกินต่อครับ แหมที่แรกแลเหนียวเหนียวนะ มาหลังๆผมต้องเอาบ้างแล้ว มานี้ครับ หมายต่อไปครับ ผมขอ ไปที่ Banker แล้วกันครับ 2,000 มา ที่ Banker ครับ 2,000 ขอสวยๆหน่อยหนูเอ้ย ช่วงโควิด เคอร์ฟิว มา สวยๆหน่อย ยังไงฮะ เสมอ โอ้โห ใจเสียเลยครับ player มา 9 แต้ม เรามา 9 แต้ม นึกว่าโดนเข้าให้ ก็ถือว่าดวงเราก็ยังดีอยู่นะ เดี๋ยวขอปรับชิปแป๊บนึง โอเค ครับ ขอย้ำไปที่ Banker อีกรอบฮะ 2,000 ครับ ย้ำไปอีกที ดูซิมันจะยังไงเนี่ยไม้นี้ อย่าบอกว่าเสมออีกนะ โดนครับ ยังไงฮะ ยังไงฮะ โอ้โห เสมอจริงด้วยครับ 0-0 ไม่มีแต้มเลยครับ อะไรเนี่ย ไพ่โต๊ะนี้ โอ้โห เสมอบ่อยมากครับ คราวหน้าสงสัยต้องหยอดเสมอไปสักหน่อยละ โอเค แจกตานี้ตาสุดท้ายครับ ไพ่หมด โอเค เดี๋ยวผมก็เล่นตานี้ตาสุดท้ายเลยแล้วกัน มา ผมใส่ไปที่เดิมฮะ 2,000 Banker ครับ 2,000 ครับ ถ้าเสียมานี้เท่ากับผมบวกเศษๆไม่กี่ร้อยนะครับ แต่ถ้าบวกมานี้ก็แหลมแหลมเลย ยังไงฮะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย โอ้โห 6 แต้ม เยี่ยมมาก แม่นางน้อย โอเค วันนี้ผมพอแค่นี้ครับ บวกแค่นี้พอแล้วครับ ถ้าใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ อยากได้สูตรดีๆนะครับ แอดไลน์ผมมาเลยครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ แล้วมาคุยกันครับ สวัสดีครับ